พี่น้อง นี่คือต้นบักตูมยักษ์เด้อค่ะพี่น้อง ต้นบักตูมหอมหวานแซ่บ เห็นหน่วยบ่คะพี่น้องนี่ นี่ นี่ นี่เพิ่นสิต่อย เพิ่นสิต่อย นี่ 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 ลูกชายสิต่อยพี่น้องค่ะ นี่ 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 อุ้ย ต้นสูง หน่วยหลายแฮง หน่วยดก มีผู้ใดอยากได้บ่คะ ขายจังใดล่ะหือ <laughs> หน่วยอ้วนต้นเอ็นเต้นอยู่นี่คือหมากตูมเด้อพี่น้องเด้อ หมากตูม บักตูม บักตูมหอม บักตูมหวาน พี่น้อง ผู้ใดต่อยได้ ผู้ใดต่อยเป็น โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พอแล้วลูก คงไม่ได้หรอก ได้ปะ ได้ปะ
จะว่าห้วย มันคือระบายดี ท้องใส่กู
โอ้ ตุ๊บ อื้อ สำเร็จ <laughs> สำเร็จ อื้อ สำเร็จ พนักงานซิมก็ได้เนาะ อู้ แซ่บบ่ แซ่บเนาะ เป็นยาระบายนะ กินหน่อยแซ่บ กินหลายยาระบายล้วนๆ
โอ้ย นอนนี่ พวกเจ้าเก็บไว้